แย่แล้วทำไงดี เม่นพวกนี้ไม่มีอะไรจะขายเลย เอ่อ เดี๋ยวก่อน ฉันจะแสดงการวิ่งเก็บของรอบแรกแบบใหม่ให้ดูนะ สามสิบห้า ช่อง แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลย ไป การวิ่งเก็บของของฉันไม่เหมือนเธอ ฉันไม่ใช่นักเก็บขยะ วิ่งเก็บของ ฉันจะกินเฉพาะส่วนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ใหญ่ขนาดนี้ เฮิมโดนจนได้ ฉันจะต้องช่วยทหารผู้โชคดีคนหนึ่ง ตรงหน้าประตูเลย พุ่มไม้สีดำ อีกคน อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เธอเข้ามาไม่ได้ของฉัน เร็วเข้าคนเลว เอาละล่ะ คนนี้ยกให้เธอ ลาก่อน เธอชนะนะ พี่สาวคนนี้ก็ลำบากเหมือนกัน เงื่อนไขแบบนี้ ดีกว่าฉันอีก วันนี้ฉันทำเงินไปแล้วกว่าสองล้าน คนละกว่าสองล้าน สิบคนก็สองสิบล้าน ฉันกำลังจะประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือแล้วนะพี่น้อง มีเหตุผล แต่ ซี อี โอ โดนกวาดไปหมดแล้ว ถ้า ซี อี โอ ไม่อยู่ ฉันจะยิงจากบนลงล่าง ฉันจะจัดการพวกมัน เธอจะช่วยฉันกินไหม โอ้ นี่ไม่ใช่ เงื่อนไขอะไรกัน แม่เจ้าฉันยังต้องห้ามเลือดอีก มันอยู่ชั้นล่างสุดนี่เอง อืม โจมตี ห้า ยังมีอีกทีม อืม แม่เจ้าตอนนี้ คนอื่นเดี๋ยว ผี อ่ะ หมดแล้ว ช่วยด้วย ฉันเข้ามาด้วยกระเป๋าแค่ สามสิบห้า ช่อง แบ่งกำลังไม่มีฉันไม่มีปืนด้วยซ้ำ ดูฉันจะกินได้เท่าไหร่ เอ็ม เจ็ด เมื่อกี้ล้านหนึ่ง แบบจืดๆ ไม่รีบค่อยๆชิม คนเราบินได้ขนาดนี้เลยเหรอ อย่าเลียนแบบนะ พี่น้อง อย่าเลียนแบบ ฉันทำไปเพื่อช่วยเหลือจิตวิญญาณ พวกเธอก็ควรจะบุกอย่างเต็มที่ เพราะนี่คือเกมการแข่งขัน ก็ยังต้องบุกอยู่ดี อ่ะ ตอนนี้ได้หกล้านแล้ว ยังไม่พอเงินอีก ผู้ชมใน live stream ทั้งเม่นและสตรีมเมอร์เอง ไม่มีใครคาดคิดว่าจะจบลงแบบนี้ วิ่งเก็บของก็ต้องใช้สมองได้ด้วยเหรอ ก็กินมาม่าได้เหมือนกัน ฉันยังมีอันนี้อีก เอาเครื่องบินสีเทาไปยิงอีกสักสองสามตัว โอ้โห น่ากลัวจัง นั่นมันเครื่องบินขยะ ฉันบอกแล้ว การวิ่งเก็บของของฉันไม่เหมือนของเธอ ใครเมื่อกี้มาทำท่าทำทางกับฉัน แล้วก็บอกให้ฉันรีบเก็บ อะไรวะ เธอจะกัดฉันเหรอ ทางวิ่ง ความเสียหายเป็นศูนย์เหรอ เหมือนจะใช่ ห้าห้าห้า ห้า เอ๋ เปลี่ยนคนเสียหายแล้ว อืม ทำไม สามหมื่นห้า โอ้เราเปิดไพ่ เพิ่งเปิด ไม่นับจริงๆ ฉันกลับมาวิ่งเก็บของ ฉันเป็นสตรีมเมอร์ช่วยเหลือ วิ่งเก็บของสตรีมเมอร์ช่วยเหลือ แจกเม่นไปเลย แปด ล้านกว่า ความเสียหายเป็นศูนย์ ไม่มีเสื้อ ไม่มีเกราะ ไม่มีปืน ฉันแค่สะพายเป้ใบใหญ่ ตอนที่ฉันเข้ามา ฉันก็ไม่ได้คิดว่า ฉันจะเอาออกไปได้ไหม ฉันออกไปอีกแล้ว ใครวิ่งเก็บของแล้วไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย ทำเงิน แปด ล้านกว่า ซุปเปอร์แคลต